สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Devil May Cry Special Edition ภาคที่ 4 นะครับก็มาเล่นต่อกันเลย มาเล่นเป็น Vergil นะครับ อ่ะไม่ได้เล่นหลายวัน mission ที่ 11เหรอโอเค ฟอร์มนี้แหละไม่ โอเคมาโอ้รูปปั้นยักษ์ mission 11 มาลุยกันเลย ยังไงเริ่มที่ไหนวะเนี่ย อ๋อใต้ตีนไอ้หุ่นนี่เลย มาเฮ้ยทางไหนวะเนี่ยหลง เอาทางนี้ก่อน <laughs> อันนี้ให้ตีไปเนี่ยเดี๋ยว ตีไป เอาตีก่อน เร็วๆอ๋อมีแสงอันนี้ให้โยงใยขึ้นไป มันออกมาแล้วเวอร์จิลเลยเร็ว ขึ้นไปนี่ขึ้นเอามึงขึ้นดิมึงล่วงมาทำไมเนี่ย เอาไหม เร็วเร็วเร็วขึ้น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 เอ้ยเอ้ยอะไรวะทำไมไม่ขึ้น ปะโถเดี๋ยว <laughs> นี่ไปดูอีกทางก่อนดีกว่า มันให้ตีอันมันก็มันทางเชื่อมอันเดียวกันปะวะหรือมันให้ตี มันต้องให้ตีแล้วให้เราขึ้นไปทางเมื่อกี้แน่เลยวะ เอาตี เร็วเร็ว มันต้องขึ้นยังไงวะ3 4เอ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไม่มึงก็ขึ้นไปดิแล้วมึงลงมาทำเชี่ยอะไรเนี่ยโวจิว เร็วเร็วเอ้ยมึง ชักช้า แล้วมึงจะขึ้นแล้วมึงจะลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยขึ้นดิวจิว เฮ้ย ยากกว่าเนโรอีกไอ้เชี่ยเอ้ย เร็วๆขึ้นหน่อยนี่ แล้ว ไอ้เชี่ยเร็ว นี่ไง เอาล็อกทางสิกูอีกมีกินออฟตรงนั้น ตัวอะไรโอ้ยตัวเฮียนี่เกลียดแม่งชิบหายได้ เอ้ย ลงมา แหก ลากสับเอ้ย เลือกอย่ามาจิ้มไอ้เอ้ย แหกดิ เฮ้ยอย่ามาจิ้มเอ้ย ผักไม่ได้ติดฟันกูมาจิ้มทำเฮียอะไรเอ้ยมึงเร็วเร็วเร็ว เอ้ยนี่ แตกหนึ่ง เอ้ยกูบอกว่ามันจะมาจิ้มไม่เร็วๆลากสับไม่ เอ้ย เรียบร้อยไอ้ตัวแม่มัน เฮ้ยเดี๋ยว จัสมินครับเนี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่โดน แม่งลงยะไอ้สัตว์เดี๋ยว ไงวะเนี่ยเดี๋ยวผ้ามันจะหลุดแล้ว <laughs> เดี๋ยวสีดำๆมันจะหมดแล้ว เฮ้ยมันแม่งมันได้เฮ้ย สับมันล่วงดีสัตว์เล็บยาวหาป้องเหรอฮะตัดเล็บบ้างมึง เร็วๆ สับมันเร็วๆอย่าให้มันได้ลอย กายมึง แตกแตกเลย แป้งมันขึ้นไปแล้ว เฮ้ยเอามึงมาจากไหนเนี่ยมึงอย่าออกไปนอกแมปเลย อีกทีเดียวแท้ๆยังอุตส่าห์โดน damage เมื่อกี้ <laughs> เปิดทาง Gate off อย่าลืมเก็บ อันนี้แท่นอะไรไป อ๋อ โอเค รีบลงมา ขึ้น cutscene เจอตัวอะไรอีกเอาอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เป็นที่กันเอามีเสียงดนตรีอยู่ไหน ไม่โดน นี่เหรอ เอาเร็วสับรัวไม่ แตกยังอีก มุมกล้องโคตรแย่ ไปดิมึง อึดทำเชี่ยเลยเนี่ยกระสอบน้ำเน่า <laughs> สลับอาวุธก็ไม่เก่งเหมือนเดิมภาค4เอาไปอันนี้ยังไงวะเนี่ย เด็ด ขึ้นขึ้นเอ้ามึงจะล่วงทำไมเนี่ยมึงขึ้นไปเด้ ยากกว่าเนโรอีกปะเนี่ย เนโรมันอย่างน้อยมันมีแอร์ไฮน่ะระเบิดจิวเนี่ยมันขึ้นยังไงวะ ไอสัตว์ระเบิดจิวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ย ขึ้นเอ้ยนี่ไงโอเคมีสติงเกอร์ช่วยหน่อยนึงแต่แม่งไม่ค่อยไปเลย รอจังหวะ1 2 3เอ้ยมันไม่ถึงว่ะเอ้ยขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไอ้เชี่ย เจอไอ้ตัวโลเอ้ยเต็มกูก่อนเลยเหรอ แม่งโลแข็งชิบหายเลยไอ้เชี่ยเนี่ยเอ้ยมึง อ่ะสับ จัสมินครับไม่โดนอีก เอ้ยมึงเร็วมากอ่ะ ใช่ก็ลืมไปผมเปิดโหมดโทเบอร์ด้วยว่ะโหมดเทอร์โบ ไอ้เชี่ยกูพูดเลยวะโหมดเทอร์โบอะไรนี่กูเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เอ้ย แตกหนึ่ง มาอีกแล้วไอ้เอ้ยมึง สับเอา เอ้ยแมง สับมันเอ้ย ตายยากนะใช่ไหมตายยากนะใช่ไหมไอ้สัตว์นี่ สกัม สับ ต้องดาบสั้นมากมันล่วงแล้วก็เลย โอเค รู้เรื่อง เราจะข้ามไปไงวะเนี่ย1 2 2เร็วเร็วเอาเอ้ยแม่งมันล่วงอ่ะไปไงวะแม่งยากกว่าเนโรอีกนี่เวอร์จิล รอจังหวะไปเนี่ย1 2 3โอ้นี่ไงอ๋อต้องรอไอ้อันสุดท้ายมันขึ้น ปะโถไอ้โลเอ้ยให้กูตีได้ซะดีๆเร็วมึงอย่าเพิ่งเสือก ไอแสงนี่อีกแล้วแม่งขึ้นยากที่มาเอ้ยเดี๋ยว มึง อย่าพึ่งเสือกครับเอ้ยเนี่ย ขึ้นละแม่งเสียเวลา เอ้าแล้วมึงจะหายไปไหนวะเอ้ย แม่งมึงทำกูเสียเวลามึงช้ากว่ากู ไม่หัวหน้าโอ้หัวมาเหรอหัวหน้าเหรอ แตกเลยมึง เร็ว แล้วแม่งมึงจะลงมาทำไมเวอร์จิวโอ้ย แม่งกูรำคาญไอ้ตัวเฮียนี่วะ มึงกวนกูอยู่ได้ ไปใหม่ เร็ว 1 2 3เนี่ย มึงจะลงมาทำเฮียอะไรเวอร์จิวขึ้นไปเด้ เฮ้ย มึง พ่อมึงอยู่ข้างล่างนั่นเหรอเวอร์จิว มึง <laughs> อยากลงจังฮะ ไปเสียเวลาเว้ย แม่งดูดิแม่งไปเลยอ่ะ เกลียดภาค4แบบนี้มาก <laughs> โอ้โห เวอร์จิล ตั้งสมาธิแป๊บ เออนี่ เฮ้ยเหนื่อยตั้งนาน ไวออฟเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย เอ้าล็อกทางอีก เจอตัวอะไรอีกเนี่ย ลืมหมดแล้ว ไอโลอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยจัสมินครับมึงลากขึ้นขึ้นไม่โอ้ยนี่ แม่งลากขึ้นต่ำมากไม่ มึงอย่าเพิ่งเสือกครับ อะไรเลยมึง ใจเย็นนะดิ มึง ใจเย็นดิ มัดโม จัสมินคัดดิเอ้ยมึงไม่ลอยอ่ะ เอาอะไรวะเนี่ย เอาอะไรวะ ทำไมขึ้นเงี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย กูไม่ได้กดอะไรนะเว้ย จัสมินคัด เนี่ยอีกแล้วว่ะเฮ้ยหรือว่าสายจอยกูหลวมเหรอหรือไง เดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ย ไม่ได้กดอะไรแท้ๆทำไมมันขึ้นอย่างนั้น คืออะไรจอยหลวมแน่เลยเดี๋ยวก่อนตีไอ้พวกไอ้นี่ก่อนมึง ไอ้เชี่ยโลแข่งชิบหาย จัสมินคัดเอ้ยมึงไม่แข็งหรอมึงแข็งหรอไอ้หัวหน้า ตายดิ เหนื่อยกับมึง เฮ้ย อ๋อมึงแพ้ท่า รอยนี่หว่าเอ้ยนี่มึงแพ้ท่านี้นี่หว่า แต่โลแม่งแข็งชิบหายเลยไอ้เชี่ย ตายดิ ตายดิมึงตายสักทีเมื่อกี้จอยกูไปเชี่ยแล้วว่าเดี๋ยวถอดทำจอยใหม่แป๊บนึง ถอดแล้วเสียบใหม่ นี่ดีหรือยังวะเนี่ย จอยหลวมว่ะ ใช่ไหมไหนลองบังคับดีๆนี่ไง ทางไหนวะนี่แน่เลย ทาง ต้องวิ่งกลับใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดมันวิ่งกลับเหมือนเนโรอะ อะไรวะ cutscene โกกระจอกไม่มาให้กูขยี้ซะ สับแหกนี่ไป วิ่งไล่มันเลยฟันเอาไม่อะไรอีกไม่ นี่สับมันโอ๊ยไม่โดน ลากขึ้นครับ อันนี้ช่างแม่งครับเสียเวลา <laughs> ขึ้นเลยไปเลย ขึ้นมาเจออะไรเนี่ย อ๋อลานนี้ไอ้เท่านี่ไงจำได้ มึงมาเจอจัสมินคัตกูซะดีๆไอ้เท่าไม่ บาเรียมึงแหกไปแล้วเฮ้ยมึง lock on ไอ้เท่าดิเย้ยเดี๋ยว lock on ไอ้เชี่ย เอามึงล่วงแล้วเหรอล่วงตอนไหนวะมองไม่ทัน มึง นี่เอ้ยเนี่ย ลากขึ้นสับจัสมินคัตเอ้ยเดี๋ยวบาเรียกลับโดน ไม่เป็นเวอร์จิลง่ายไปอย่างมันได้ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอากูยืนให้มันตีดื้อๆเลยเสีย มึงอยู่ไกลน่ะ มา ลุยกันต่อไอ้ซาเวียพ่อมึงดิ มึงบ้าไปคนเดียวเหอะ สับ เอาไอ้ข้างเอ้ยบาเรียอุ้ยเกือบไป จัสมินครับต่อไอ้บาเรีย อะไรวะเนี่ย ล่วง เอ้ยบาเรียตีมล่วงง่ายเลยว่ะ ถ้าเป็นเวอร์จิลนะ เอ้ยมึงเอาท่าใหญ่ไป ขอใช้ท่านี้หน่อยไม่ได้ใช้นานละ เอ้าอะไรวะ อ๋อ cutscene ไม่มี cutscene ของเวอร์จิลด้วยว่ะภาคอื่นไม่เห็นจะมีแบบนี้เลย ไม่มึงก้าวย่างได้ละขยับตัวได้แล้ว มึงทุบหัวกูแล้ว ง้างกำปั้น เฮ้ยเชี่ยเกือบไปเอาแล้วมันตัวไอซาเวียอยู่ไหนไม่มึงเอาท่าใหญ่ไปอีกบาเรียเหรอฮะ ไปมันล่วงลงมาลากสับจัสมินครับไม่ เร็วไม่ อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วเอ้ยเอ้ยบาเรียเชี่ย กับไฟเนี่ยมันจะตายแล้วนะไอซาเวียโอ้ยเชี่ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมากล่วงแล้วใช่ไหม ไม่มันจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้สับมันตายยังวะเนี่ย อ๋อตายแล้วมันตายแล้ว โอเค มองไม่ทัน จบ mission เลย แต่ rank อะไร ขอ ST เถอะ rank อะไรไอ้เหี้ย A โอเคก็เดี๋ยวผมจะตัด part แต่เพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเล่นต่ออีก part แหละวันนี้ว่างครับโอเคสัก2 part ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ